คุณผู้ชมครับขยับไปดูเหตุการณ์นี้ครับพาไปขึ้นรถเมล์ รถเมล์สาย 501 นะฮะก็คนก็ขึ้นรถไปออกมาจากอู่ที่มีนบุรีแต่ปรากฏว่าจู่ๆเกิดเหตุการณ์บางอย่างขึ้นครับ
ค่ะ
โอ้โหผู้โดยสารทั้งคันกรี๊ดเป็นเสียงเดียวกันเลยครับ นี่แหละฮะ กรี๊ดเลยครับ
ตัวต้นเหตุ
โอ้โหคุณผู้ชมครับงูเหลือมตัวยาวมันเลื้อยอยู่บริเวณราวจับของรถเมล์คันนี้ครับ
ค่ะ
ก่อนที่มันจะไปขดตัวอยู่บริเวณหน้าจอโทรทัศน์ของรถทำเอาทั้งผู้โดยสารพนักงานเก็บค่าโดยสารโอ้โหพากันตกใจกรี๊ดกันลั่นครับ แต่ต้องชมคนขับรถเมล์คนขับนี่ควบคุมสติได้ดีมากเพราะว่ายังขับรถไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ
โอ้โหแกไม่เสียวบ้างเหรอ
เจ้าของ
แกได้ยินไหม
แกต้องพยายามก่อนแกต้องพยายามทำให้ดีที่สุดฮะ
ค่ะ ค่ะ
เจ้าของคลิปเนี่ยนำมาโพสต์ลงในโซเชียลพร้อมกับระบุว่าเช้านี้นั่งรถเมล์สาย 501 มีน้องงูติดรถมาจากไหนไม่รู้ครับขึ้นรถมาด้วยทีมข่าวไปพูดคุยกับพนักงานเก็บค่าโดยสารเล่าบอกว่างูตัวนี้มันน่าจะมาจากอู่ที่มีนบุรีครับเพราะว่ามีคนเคยพบงูขึ้นรถอยู่บ่อยครั้งโดยส่วนตัวเนี่ยเธอเป็นคนกลัวงูมากครับแล้วก็บอกให้คนขับจอดรถจับงูก่อนแต่สุดท้ายอย่างที่บอกคนขับเนี่ยใจเย็นครับ
ค่ะ
ขับไปจนถึงอู่แล้วค่อยจับงูออกจากรถนะฮะ
โอ้โห
นี่ฮะต้องเช็คงูก่อนนะฮะตอนนี้ไม่ใช่เช็คสภาพรถอย่างเดียวแล้วนะครับ
ค่ะ